Tvpool Headline News
สวัสดีค่ะแจ๊กกะลีนกับ Tvpool Headline News ค่ะ ไปเอาใจแฟนคลับน้องริท The Star กันดีกว่าค่ะ เขาจะมาอัปเดตเรื่องผลงาน แล้วก็เรื่องที่ไปเรียนอยู่มขตอนนี้เป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
อ่าตอนนี้เนี่ยคือริทอยู่ในช่วงที่แบบว่า
ไปเรียนใช่ไหม
ไปเรียนใช่ครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ว่าแบบผลงานหมดแล้ว แต่ก็เดี๋ยวมีมาให้ติดตามชมกัน
ก็คือยังรับงานอยู่เรื่อย
ยังรับงานอยู่ตอนนี้จะเป็นอ่าถ่ายซิทคอมนะครับนัดกับนัดนะครับ แล้วก็อ่ามีเป็นอีเวนต์นะครับ แล้วก็ไปตามรายการต่างๆนี้ประมาณนี้นะครับ
ๆอืม
ส่วนเรื่องของเพลงหรือว่าอ่างานในโปรเจกต์ปีหน้าเนี่ยมีแน่นอนนะครับ
แน่นอนแต่รอก่อน
ใช่ครับแต่รอก่อน
นานไหมเอ่ยประมาณ
ไม่นานครับไม่นาน
กลางกลางปีได้ไหมครับ
อืมกลางปีรีบไปเรียนแล้ว <laughs> กลางปีรีบไปเรียนแล้ว จะอยู่ในช่วงประมาณอ่าก่อนกลางปีนะครับเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยริทจะจะยังทำงานได้อยู่นะครับ
อืม
พอหลังจากมิถุนาไปปุ๊บก็คือต้องต้องเคลียร์คิวไปเรียนแล้ว ไปเรียนแบบจริงจังแล้วตอนนั้น
ก็คือยังยังไม่รับงานเลยคือไปเรียนอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ไปเรียนอย่างเดียวครับตอนนั้น คือตอนนั้นจะไม่ขาดเรียนนะครับถ้าเกิด
ไม่ขาดเรียนแต่ถ้าว่างก็มา
เอ่อถ้ามีงานเนี่ยต้องต้องไม่โดนคิวเรียนครับ ต้องไม่ชนกันใช่ครับ
อืม
อืม
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างการเรียนเพื่อนๆกลัวมีปัญหาไหมเข้าไปทีหลัง
ก็ ก็ดีครับก็สนุกดีไปเจอเพื่อนๆใหม่นะครับ แต่ก็แบบว่าจะเกรงๆนิดนึงทั้งทั้งที่แบบเพื่อนๆเกรงริทแล้วริทก็เกรงเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆก็จะเกรงแบบว่าเฮ้ยเป็นดาราอะไรเงี้ยมาเรียนกับเราเราก็จะเกรงว่าเฮ้ยเราจะปรับตัวเข้ากับเขาได้ไหมเราเป็นพี่เขานะอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยู่ในช่วงการปรับตัวอยู่
อืม อืมแล้วมีเพื่อนใหม่หรือยังครับ
ใช่ครับ มีเพื่อนใหม่แล้วครับ
ก็ดีไม่มีปัญหาการเป็นดาราไม่มีปัญหาในการคบเพื่อนนะ
ไม่มีปัญ ไม่มีปัญหาครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราทำตัวมากกว่า เราจะทำตัวเป็นดาราไหมหรือทำตัวไม่เป็นริทของริทคือไปชิวๆสบายๆเลยไปอาทิตย์แรกปุ๊บริทชวนเพื่อนกลุ่มเลยเลยเฮ้ยไปร้องคาราโอเกะกัน
ครับ
คือแบบต้องการสร้างสัมพันธไมตรีอะไรเงี้ยแบบว่าให้สนิทสนมกันมากขึ้น จะได้แบบรู้จักชื่อกันรู้จักว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืม
อืม
อ่ะนะคะแฟนคลับก็รอน้องริทกันได้นะคะ แล้วก็ต้องรอกันไปเดี๋ยวจบหมอเสร็จปุ๊บก็คงจะมาเข้าโลดแล่นในวงการบันเทิงของเราแน่นอนละค่ะชั่วโมงนี้แจ๊กกะลีนลาไปแล้วนะคะเจอกันช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Tvpool Headline News.